ค่ะบีมไปกดมาจากร้านเกมนะคะ 400 เยน เดี๋ยวมันเป็นพริงเกิลอันใหญ่นะคะ มันมีหลายรสมากแต่บีมเล็งรสนี้อยู่ในสุดเลย 400 เยน แต่ว่าได้ลดราคานะคะ 5% ก็เหลือ 380 นี่ อันนี้นะคะ มันเป็นแบบเกี่ยวลงอย่างเงี้ย ใหญ่มาก คิดได้ทั้งตระกูล เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง เคยเห็นไหมพริงเกิลอันใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ย มันมีอันเล็กอยู่ข้างใน
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ข้างในนั้น
ไม่ได้คนละนั่นนี่หรอ
เห็นป่ะ
โอ้โห
เห็นไหม
ทำไมมันถึง
นึกว่าจะเป็นแบบอันใหญ่
นึกว่ามันเป็นอันใหญ่ขนาดนี้
พี่บูนี่ พูดอะไรไม่เคยผิดเลย
เอ้ยอ่ะ โดเอ้ย
น่าสงสาร
กับคาริชิมาสตะ
เศร้าไหม
อ๋อมีสองอันมีสองอันก็โอเคนะมีสองอันน่ะ
ก็มีสองอันนะคะบีมก็นึกว่ามันอยู่ในอ่องใหญ่อย่างเงี้ย
สองอันเอง
มีสองอัน
สองอัน 400
มันหลอกเราอ่ะ
ก็
400ก็แพงดิ
แต่อันนึงก็190กว่าแล้วป่ะคะ
นึกว่าแบบ
อ๋อเหรอ
สองอัน 400เออมันก็นั่น
หรอ
ที่บ้านเรามันอันละ40
แหละ เท่ากับเราซื้อแหละแค่เราได้กล่องข้างนอกมาทุเรศอ่ะ
บ้านเรา40 บาท
ว่าใครว่านี่
ว่าไอ้นี่ น้ำตาไหล